มาครับวันนี้นักเตะพรีเมียร์ลีก Team of the Season หรือ TOTS มาแล้วครับเรามาเช็คกันดีกว่า หลายๆคนก็น่าจะรู้กันไปแล้วนะครับว่ามันมีตัวไหนมาบ้างเดินตัวไหนได้บ้างอะไรยังไงนะครับผมสำหรับกันเดี๋ยวรับของกันเดี๋ยวรับของก่อน วู้ ได้แต้มนี้มา ก็จะเป็นแต้มเอ่อนี่ครับเป็นแต้มพรีเมียร์ลีกแล้วนะ เนี่ยมันจะได้เป็นแต้มพรีเมียร์ลีกแล้ว สำหรับคนที่สงสัยนะครับว่าสายพาสสายฟรี มีแบบแลกยังไงได้บ้างเดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้เลยผมขึ้นรูปไว้ให้เลยนี่ คือผมได้มารูปนี้มาจากเอ่อคุณ J G G K P Channel หรืออะไรสักอย่างนึงนะต้องให้เครดิตด้วยผมให้เครดิตเลยนะครับผมก็ได้จากคนนี้ครับ combo ที่ดีที่สุดนะครับสำหรับการเดินเดินแต้มนะถ้าหลายคนถามว่าเดินแต้มตรงไหนก็มาเนี่ยครับ รางวัลพรีเมียร์ลีกนะครับผม จะมีให้เดินแต้มอยู่นะ นี่ครับ สายพาร์ท combo ที่ดีที่สุดเนี่ยคือจะได้เก้าสิบแปดตัวหนึ่งนะครับแต่ผมจะไม่เอาตัวเก้าสิบแปดเลยนะครับผมจะเอาตัวเก้าสิบเจ็ดนะครับก็คือผมจะเอาเวอร์จิลฟานไดนะครับสำหรับอันนี้ ผมจำได้ว่าผมเนี่ยผมเนี่ยจะเอา combo เอ่อตัวเก้าห้า เก้าห้า เก้าห้า ห้าตัวละสี่ตัวนี่แหละแล้วก็มีเก้าสิบเจ็ดตัวหนึ่งนะครับ ก็อันนี้กำลังเดินแม็กเฟสเออไม่ใช่แม็กเฟส เฟสไม่ใช่แม็กเฟสเฟสเฉยๆนะติดติดชื่อ combo แบบเฟสโทมิเน่มาเนี่ยครับ ไหนลองลองเล่นดิ เอาจริงกิจกรรมนี้เนี่ยผมเห็นหลายๆคนก็ยังงงๆอยู่นะครับซึ่งส่วนตัวผมถามว่างงไหมงงยังงงงอยู่เลยยังไม่ค่อยเข้าใจอะไรนะครับแต่ว่าค่อนข้างรู้เรื่องของการเดินแต้มมาจากกิจกรรม ที โอ ที วาย มาก่อนนะครับผม แต่รู้สึกว่าอันนี้มันเยอะกว่า ที โอ ที วาย อีกนะครับบอลส้นตีนเนี่ยโอ้โห เชี่ยกูว่ายากกว่าไอ้ community โอ้ โอ้โหแมนซีด้วย เชี่ย หนักกว่าผมว่าหนักกว่า โคตรหนักอะ เฮ้ย พรีเมียร์ลีก TOTS Player โหใครจะไปเล่นให้มึงได้เนี่ย เล่นนี้ดิ ลองหน่อยลองหน่อยอันนี้เล่นเพื่อเอาแต้มนะครับฝั่งผู้ฝั่งไปตอเลสว่ะ พรีเมียร์ลีกรู้สึกว่าจะจะใช้ทีมปกติได้เยอะที่สุดแล้ว สำหรับคนที่สงสัยอะไรก็ผมคอมเมนต์มาได้เลยนะครับอันนี้คือ ผมเข้ามาก็เรียกว่าอะไรคลิปนี้คือแบบ มา มาเช็คของให้ดูมาอะไรให้ดูเฉยๆนะครับไม่มีอะไรมากครับ มาเล่นให้ดูว่า มีอันไหนเปลี่ยนไหมอะไรเปลี่ยนอะไรเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นอ่ะ ผม กิจกรรมนี้ผมไม่ค่อยเข้าใจอะไรเท่าไหร่นะครับแต่ว่าใครสงสัยถามมาได้ผมจะพยายามหามาหามาตอบให้นะครับผู้เล่นใหม่ค่อนข้างเยอะนะที่แบบมาจากใน TikTok TikTok อะไรประมาณเนี้ยครับ ผมเห็นก็ผู้เล่นใหม่ค่อนข้างเยอะนะครับยังสงสัยวิธีการเขาเรียกว่า วิธีการหาตังค์วิธีการหาเงินในเกมนะครับว่าทำยังไงถึงจะตังค์เยอะทำยังไง ถึงจะมีนักเตะโหดๆนะครับ ก็ที่ผมแบบการเงินที่เห็นเห็นเงินผมยี่สิบสองล้านผม ผมได้มาจากการขายนักเตะนะครับ โดยที่ผมขึ้น rank ฟีฟ่าแชมเปี้ยนนะครับ แล้ว พอตอน re-rank เนี่ยมันจะได้นักเตะม่วงๆมานะครับ ขายได้เป็นล้านเลยนะครับผม ขายได้สี่ห้าล้านอ่ะ ผมได้เมสซี่มาขายได้สามล้านนะครับ แล้วก็จากการแบบขายตัว จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าอยากถ้าเอาจริงแนะนำให้เติม pass นะครับ ก็หาร้านหาร้านเติม pass เลยนะครับผมเติม pass อ่าผมเติมตามร้านเอานะครับ ผมเติมร้านของ พี่เจ็ดโกยนะครับผม คอยครับนะครับ ก็ไปหา search ดูครับ ผมนี่ไม่ได้สปอนเซอร์เลยนะ ผมพูดเฉยๆนะ ผมไม่ได้สปอนเซอร์ร้านไหนเลยนะ อันอันนี้พูดสาระเลย ผมไม่ได้ทิ้งลิงก์ผมไม่ได้อะไรให้นะครับ ก็ไปหาดูครับของคอยครับ นี่ครับชนะชนะมาได้กี่แต้มวะ เดี๋ยวเล่นเล่นไปคุยไปดีกว่าครับ เนี่ยครับผมผมอยากให้ทุกคนเติม pass นะเอาจริงเนี่ย Star Pass เนี่ยอยากให้ลองเติม pass กันดูมันมันคุ้มมากนะ ยิ่ง pass นี้แบบรู้สึกว่ามันทำให้การเล่นของเรามันสนุกขึ้นนะครับผม pass เนี่ยเอาจริงเนี่ยดูดิ ถ้าเติมแล้วเนี่ยมันจะได้ทั้งอ่า pass ทั้งทั้งฟรีเลยนะครับผมผมได้เบคแฮมมาแล้วนะ แล้วก็เนี่ยจะมีใครเนี่ย อันนี้ใครก็ไม่รู้ว่ะผมไม่รู้จักว่ะคาร์ลอสอาเบโตเนี่ยแล้วก็จะมีเนี่ย แอชลีย์โคใช่ไหม ชื่อแอชลีย์โคใช่ไหม เนี่ยวะเนี่ย เออนั่นแหละ แล้วก็มีเป็นปีเตอร์เช็คนะครับผม ปีเตอร์เช็คแล้วก็มีเซดอฟ นี่ตำนานอินเตอร์เลยชอบชอบชอบนะครับชอบอินเตอร์นะครับ ซามูเอลเอโต้นี่ครับผม แล้วก็โอ้โหมีโรนัลคูมันด้วยผมว่าเฟี้ยวแน่ครับเฟี้ยวแน่นอนครับเดลเปียโลอ่ะ เฟี้ยวแน่ครับถ้าเติม pass นะ คือมันคุ้มแน่ๆครับ สำหรับคนที่หาร้านเติม pass ผมไม่ได้โฆษณาเลยนะมันมีหลากหลายร้านมากครับผมถ้าร้านไหนอยากให้ผมโฆษณาก็ติดต่อมาเลยนะ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งติดต่อมาเหอะแม่งอยากมีแบบโฆษณาร้านทางนู้นร้านทางนี้บ้างอ่ะไม่เคยมี feel นั้นเลยอ่ะก็ใครสงสัยอะไร ถามมาได้ครับผมจะทำคลิปแยกให้เลยนะครับทำเป็น อี พี เลยไม่มีคอนเทนต์อะไรที่จะทำเลยจริงๆครับผมไม่อยากจะทำอะไรเดิมๆซ้ำๆซากๆครับแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรครับเลยอยากจะให้ request กันมาเลยดีกว่าครับ ก็ประมาณเนี้ยครับผม คลิปนี้ก็เท่านี้เลยครับใครอยากรู้อะไรคอมเมนต์มาเลยครับสำหรับทีมพรีเมียร์ลีกนะ TOTS พรีเมียร์ลีกหรือว่า TOTS ที่จะมีกิจกรรมอะไรใหม่ๆมาอีกก็ถามมาได้ครับผม เท่านี้นะครับรู้สึกว่าผมพูดอะไรไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่นะวันนี้